สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพบกับเรื่องเล่าความบันเทิงในรายการวิศววรรณกรรมค่ะ สวัสดีอาจารย์กล่องค่ะ
ครับ สวัสดีครับนัน
วันนี้เรามีประเด็นอะไรที่จะนำมาพูดคุยบ้างคะ
โอเค วันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของแนวคิดเชิงคำนวณหรือ computational thinking นะครับ เป็นกระบวนการวิเคราะห์ปัญหาเพื่อให้ได้แนวทางคำตอบเนี่ยเป็นขั้นตอนนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วนะครับไม่ได้เน้นไปที่เรื่องของคอมพิวเตอร์อย่างเดียวนะครับ แต่ว่าสามารถเอาไปใช้แก้ปัญหาในชีวิตประจำวันได้ด้วยนะครับ โดยการคิดเชิงคำนวณเนี้ยนะครับจะเป็นการแก้ปัญหาในหลากหลายลักษณะนะครับ เช่นการจัดลำดับเชิงตรรกะนะครับ การวิเคราะห์ข้อมูล หรือกระทั่งการสร้างสรรค์ปัญหาวิธีแบบทีละขั้นตอนนะครับ ซึ่ง computational thinking หรือแนวคิดเชิงคำนวณเนี่ยนะครับ มันมีส่วนประกอบหลักอยู่ 4 ส่วนนะครับ ได้แต่นะครับ การแบ่งปัญหาใหญ่เป็นปัญหาย่อยนะครับ decomposition นะครับ การพิจารณารูปแบบ pattern recognition การพิจารณาสาระสำคัญ abstraction นะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายก็คือการออกแบบอัลกอริทึมหรือตัวอัลกอริทึมนั่นเองนะครับ วันนี้เราจะเริ่มกันที่การแบ่งปัญหาใหญ่เป็นปัญหาย่อย decomposition ครับ ในส่วนตัวแรกที่เราคุยกันนะครับ ก็คือเรื่องของ decomposition หรือการแบ่งปัญหาใหญ่เป็นปัญหาย่อยนะครับ ในองค์ประกอบนี้ก็จะเน้นเรื่องของการแก้ปัญหาระบบหรือแก้ปัญหาที่มันใหญ่ๆ แบ่งออกเป็นระบบย่อยๆ หรือปัญหาย่อยๆ แล้วค่อยๆแก้นะครับ พูดง่ายเลยก็คือแบ่งออกเป็นส่วนๆนะครับ หรือถ้าเป็นระบบงานนะครับ ก็จะแบ่งงานใหญ่ออกเป็นงานย่อยๆนะครับ เพื่อจะได้ช่วยกันแก้ปัญหาช่วยกันทำนะครับ ซึ่งในรายวิชาวิศวกรรมเราก็มีอยู่ตัวหนึ่งนะครับที่แบ่งงานใน network ออกเป็น 7 ชั้น เราเรียกว่า OSI 7 Layer คุ้นไหม
คุ้นค่ะ
คุ้นเนาะชั้นบนสุดคือ
Application Layer ค่ะ
ดีใจลูกศิษย์จำได้นะครับ ใน OSI 7 Layer นะครับ ก็อย่างที่นันบอกนะครับ ว่าชั้นบนสุดคือ Application Layer นะครับ ชั้นรองลงมาก็คือ Presentation Layer นะครับชั้นรองมาอีกก็จะเป็น Session Layer นะครับ แล้วก็ไป Transport Layer นะครับ Network Layer นะครับ Data Link Layer และสุดท้ายก็เป็น Physical Layer นะครับ คราวนี้นะครับที่ต้องแบ่งออกเป็นอย่างนี้ก็เพราะว่า Network นะครับมันต้องทำงานต่อๆกันนะครับ เช่นเราต้องติดต่อผู้ใช้งานนะครับก็อยู่ในชั้น Application Layer นะครับรวมไปถึงนะครับชั้นล่างสุดที่ติดต่อกับสายแลนหรือว่าจะเป็นสายไฟเบอร์ก็ได้เป็น Physical ก็จะทำงานต่างๆกันนะครับ แต่ละชั้นก็ทำงานประสานกันเนี่ยนะครับก็คือแบ่งงานใหญ่ออกเป็นงานย่อยๆนะครับ นี่ก็คือคอนเซปต์ของ decomposition นะครับ ต่อกันในส่วนของ decomposition นะครับ decomposition ก็อย่างที่บอกนะครับ คือแยกปัญหาใหญ่ๆออกเป็นปัญหาย่อยๆนะครับ เราก็เอาไปประยุกต์ใช้ในการทำงานการใช้ชีวิตประจำวันได้นะครับอ่ะนั้นครับมา decomposition ทำอะไรได้บ้าง
การทำรายงานค่ะ
ยังไงครับ
ก็คือคนนึงจะหาเนื้อเรื่องคนนึงเรียบเรียงแล้วก็อีกคน present ค่ะ
อ๋อส่วนใหญ่เป็นทำงานกลุ่มใช่ไหมครับก็หาสักคนหนึ่งพิมพ์สักคนหนึ่งแล้วก็
ใช่ค่ะ
present นะครับแบ่งงานหน้าที่กันอย่างชัดเจนนะครับมีอะไรอีกครับแนะนำหน่อยสิเรื่องการแบ่งงาน
การทำความสะอาดค่ะ
ยังไงครับ
แบ่งให้คนนึงกวาดคนนึงถูแล้วก็คนนึงเก็บห้องเลยค่ะ
โอเคจะได้เสร็จไวๆเนาะทำพร้อมๆกันไปนะครับคราวนี้นะครับคราวนี้พูดถึงการทำงานปุ๊บก็ผมก็เลยคิดถึงในส่วนนี้ครับ
ใช่ค่ะ
แบ่งเขตการปกครองเนาะประเทศไทยมีทั้งหมดกี่จังหวัดครับนั่น
77ค่ะ
70จังหวัดก็แบ่งจังหวัดออกเป็นแบ่งประเทศก่อนเนาะออกเป็นภูมิภาคใช่ไหมมีภาคอะไรบ้าง
มีภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางและภาคใต้ค่ะ
โอเคแบ่งจังก็แบ่งออกเป็นจังหวัดอีกเนาะจังหวัดแบ่งออกเป็น
อำเภอค่ะ
อำเภอแบ่งออกเป็น
ตำบล
ตำบลแบ่งออกเป็น
หมู่บ้านค่ะ
เห็นไหมครับก็จะ ทำงานให้มันคล่องตัวกว่าเนาะกว่าจะสั่งทีเดียวจากทั้งประเทศนะครับนั้นครับถ้าผมยกตัวอย่างในส่วนของถ้าเกิดเราจะทำผลิตภัณฑ์ขายสักอันนึงเป็นน้ำพริกเผานันจะแบ่งยังไงบ้างครับว่าให้ที่บ้านช่วยหน่อยว่าอยากจะ ทำผลิตภัณฑ์ของตัวเองมา ใช้ decomposition ช่วยแบ่งปัญหาใหญ่ๆออกเป็นปัญหาย่อยๆเชิญครับ
ก็คือคนหนึงจะเป็นคนทำคนแพ็คงานคนส่งคนขายแล้วก็คนทำบัญชีค่ะ
โอเคก็แบ่งหน้าที่กันไปเนาะจะได้ไม่หนักมากนะครับนี่ก็คือตัวอย่างการประยุกต์ใช้
ใช่
decomposition ในชีวิตประจำวันนะครับ โอเคนะครับในส่วนของ decomposition นะครับที่เราแบ่งหน้าที่กันทำงานนะครับ ในส่วนของพระพุทธศาสนาเองก็มีการแบ่งหน้าที่การทำงานด้วยนะครับถ้ามองว่าพระพุทธเจ้าเป็น เจ้าของบริษัทประธานบริษัทเนาะเป็น president นะครับก็จะมี vice president ด้วยก็คืออัครสาวกเบื้องขวากับเบื้องซ้ายนะครับซึ่ง ผมเชื่อว่าหนูน่าจะคุ้นนะครับเบื้องขวาก็คือพระสารีบุตรเบื้องซ้ายก็คือพระ
โมคคัลลานะค่ะ
ใช่ครับนะครับพระสารีบุตรถูกยกย่องว่ามีความเป็นเลิศทางด้าน
สติปัญญา
ครับส่วนพระโมคคัลลานะมีการยกย่องเป็นเลิศทางด้าน
อิทธิฤทธิ์ค่ะ
โอเคนะครับแสดงว่าความรู้ทางพระพุทธศาสนาเรายังมีอยู่นะครับอ่ะคราวนี้นะครับทั้งสองท่านเองก็ช่วยในการเผยแผ่พระพุทธศาสนานะครับ ก็คือเหมือนกับวาง strategy เนาะกลยุทธ์นะครับในการช่วยให้ศาสนาพุทธศาสนารุ่งเรืองนะครับแต่ว่าในส่วนของ จุดที่น่าสนใจก็คือส่วนของ พระโมคคัลลานะนะครับที่ถูกยกย่องว่ามีฤทธิ์มากนะครับก็มีเรื่องเล่ามาบอกว่านะครับในบั้นปลายชีวิตของท่านเนี่ยนะครับท่านถูกโจรทำร้ายถึงขนาด กระดูกแหลกละเอียดนะครับแต่ว่า โจรเนี่ยคิดว่าท่านได้ตายแล้วนะครับแต่ว่าท่านยังไม่ตายนะครับท่านใช้ฤทธิ์ของท่านเนี่ยในการ ผสานกระดูกแล้วก็เหมือนกับไปกล่าวลาพระพุทธเจ้าในการนิพพานนะครับในการนิพพานนะครับก็เลยมีคนถามพระพุทธเจ้าว่าทำไมพระโมคคัลลานะถึงรับกรรมหนักถึงขนาดนี้นะครับพระพุทธเจ้าก็เลยเล่าบอกว่าหลายชาติมาแล้วนะครับที่พระโมคคัลลานะเนี่ยนะครับเป็น ลูกชายที่ต้องเลี้ยงพ่อแม่ที่ตาบอดทั้งคู่นะครับ แล้วก็ไปหลงเชื่อ คำพูดของเมียที่บอกว่าพ่อแม่ที่ตาบอดเนี่ยเป็นภาระก็เลยให้พระโมคคัลลานะณตอนนั้นนะครับ หลอกพาไปแล้วก็ ทำร้ายจนเสียชีวิตนะครับ พระโมคคัลลานะเองก็ ชดใช้กรรมมาเรื่อยๆนะครับเป็นร้อยๆชาตินะครับ เพราะว่าโดยความเชื่อของศาสนาพุทธแล้วเนี่ยกรรมทั้ง 5 อย่างเนี่ยที่ไม่ควรทำเพราะว่าจะทำให้ไม่สามารถบรรลุ อรหันต์ได้ก็คือฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าพระอรหันต์ทำพระพุทธเจ้าแม้ห่อเลือดนะครับ แล้วก็ทำสงฆ์แตกแยกเนี่ยจะไม่สามารถบรรลุอรหันต์ได้นะครับ แต่ว่าพระโมคคัลลานะเองก็ชดใช้มาเป็นร้อยๆชาติแล้ว แต่ว่าในส่วนของ เศษเสี้ยวของกรรมที่ยังหลงเหลืออยู่ก็ทำให้พระโมคคัลลานะเนี่ยได้รับกรรมหนักนะครับ ถึงแม้พระโมคคัลลานะจะบรรลุเป็นอรหันต์แล้วก็ตามนะครับ กรรมเก่าก็ยังตามมาณชาตินั้นนะครับโอเค แต่ว่าใน main หลักของเราตอนนี้นะครับเราพูดถึงส่วนของไป decomposition เนาะก็พูดถึงในส่วนของตำแหน่งหน้าที่ของท่านนะครับ ที่รองมาจากพระพุทธเจ้านะครับ จะแบ่งหน้าที่ออกเป็นฝ่ายขวากับฝ่ายซ้ายนะครับ ก็เป็นการแบ่งแบบ decomposition นั่นเอง
ค่ะ ในวันนี้เราก็ได้ความรู้ในเรื่องแนวคิดเชิงคำนวณ Computational Thinking ในส่วนของ Decomposition การแบ่งปัญหาใหญ่เป็นปัญหาย่อย วันนี้ขอบคุณที่รับชมตลอดคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ